มาอาบน้ำจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาอาบน้ำนำยายเด้อมื้อนี้ อาบน้ำ นั่งเด้ นั่งอาบเด้ บ่เป็นหยังดอกแม่ บ่ได้ให้เห็นดอก
แก้วแยกแยกกัน
เห็นแต่เทิงหัว ให้เห็นแต่ทั้งหัว สวยแล้ว อือ
เดี๋ยวล้างก้นอยู่ ที่ลม
อย่าเด้อ มันฮ้อนพี่น้อง เราอาบซุมื้อเด้ อาบน้ำซุมื้อ เอาเลย บ่เป็นหยัง บ่เห็นดอก
โอ้ย จากบ้านเพิ่นฮ้อน จากของหนาววันนี้
หนาว เอ
เอาสินมาให้
เอาสินไปอีแม่ แป้ง สินกับแป้งพร้อม
บ่ แป้งทาพุ่น
บ่
มาก็ได้
อาบน้ำแล้ว ทาขี้ตาแร่ ทาขี้ตาแร่
ยกขี้ตาแร่ขึ้น
เออ เก่ง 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 ทาหน้าได้บ่ โอ้ ทาหน้าไหม โอ้ เฮ็ดมุยลุยอยู่เถอะวะ มาจับเอานำแม่จ๋าแม่ลูก อาบน้ำกันละค่ะ โอ้ย เกาด่าขวดขวด <laughs> เมืองนำแม่จ๋า แม่เก็บอันนี้ก่อน มันเป็นหยังมันสีเท่ง อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ลาเอาแก้วไปล้างแหน่เด้อลูก มันสิกินแป้ง เอาไปตักกินน้ำเด้อ
ฮะ นุ่งว่านี่ ไม่ได้น่ะ แรงที่นุ่งบ่
น้องบีก็สิไปล้างถ้วย ล้างถ้วยกวาดเฮียนไว้ ไปรับน้องพิมพ์บัดนี้ นวด เอาหยอกยายซะบ่ โอ้ย นั่งหยอกกันอยู่สองคน อันนี้แป้ง แป้งมันอันนั้นลูกเอาไปล้างน้ำเนี่ย
มันถืกแป้ง
มันถืกแป้ง
ไป เอามางุ้มไว้
มันสิตักกิน มันสิได้ขิวแป้ง
ขิว
เย็นบ่ เอ้า เย็นบ่
พอ
เออ
พอดี
พอดี พอดีสิใส่เขาไปหยังล่ะนั่น
เอาตากไง
ผ้าตากลูก พี่มาตากพี่
แล้วก็ตากเอง
วางมาแดด
ตากเสียกพี่
ทิชชู่
โอ้ย ฮ้อน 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 เบิ่งพ่อใหญ่อยู่ข้างเทิง แดด แต่ว่าก็ยังไคกว่าซุมื้ออยู่เนาะ ซุมื้อนี่อ้าวแฮง
ล้างแล้วบ่ลูก
บ่
ล้างแก้วน้ำไว้
ขึ้นไปใส่
ผืนหนึ่งอยู่ในกะต่าซักแล้ว แม่บ่ได้ออกไปนา พ่ออยู่นาอยู่พี่น้อง พ่อลาวเข้ามาว่าหันมาเอาน้ำ เพิ่งออกไป ฮ้อน ฮ้อนเอา ฮ้อนเอา อาบทุกมื้อเด้เพิ่น บ่อาบบ่ได้มันเอาพี่น้อง เราต้องอาบน้ำทุกมื้อ เฮ็ดดีๆ มันสิเหี่ยลง
จะไปถูจะไปถูพื้นไหมล่ะ กระดำตัว
นั่งมึงหลาน เล่นดินน้ำมัน เอาให้ยายเล่นน้ำได้ไหมหรอ เอาเล่นคนละเครื่องบอก
ยามันของ
หาแต่แนวสิกินล่ะ
<laughs> กูนึกว่าเป็นของกิน คือบ่เล่นน้ำเขาเรา
คือบ่อัน ซื้อเดี๋ยวออกมาไหน
นี่ยังเอาแนวอม
แม่อมซื้อมาอม ให้บักขาม
ในบักขาม
เออ
โอ้ในบักขามกับสีซื่อ
ใส่ไอ้ ห้อยน้ำตาลไหม
บ่นอ๋อบักขามอันห้อยน้ำตาล
เออ
มันบ่มีมันมีแต่อยู่เซเว่น บ้านเฮาบ่มี
แต่เก่าที่นี่อยู่
เพิ่นบ่เอาลง บักขามคุกนะพี่น้อง ขามสามรสที่ใส่เกลือใส่น้ำตาลนะ
อาบก็บ่ได้ฮ้อน เช็ดตัวเหนียว
เช็ดตัวกันเหนียวแต่ว่าเราอาบน้ำทุกมื้อ
ทุกมื้อ
ไม่มีวันไหนว่าไม่อาบ นอกจากหนาวคักๆพุ่นล่ะ
โอ้ย
สำบาย ตึงเทิง มื้อนี้ยังมีลมอยู่ มีลม กะฮ้อนบ่กะฮ้อนอยู่พี่น้อง เอาบ่ได้ถึงกับว่าฮ้อนปานมื้อวานมื้อวานฮ้อนบ่มีหม้องสิอยู่ ป๊าดปานนั้นควายก็ออกพุ่นน่ะ ควายปล่อยเขาเจ้าบ่หรือควายอิหยังเพิ่น ควายปล่อย คุณหมอกินยาก่อน คุณหมอไข้ขึ้นกิน อันนี้ปวดแขนปวดขากัน โอ้ยมันเพิ่นเล่นม.2สิม.3ปีนี้พี่น้อง ดินน้ำมัน
ไปหาอาบออกนี่แหละ
อาบหยังวะมันอาบแล้ว
เขาอาบแล้ว
อาบแล้ว
มันบ่อาบน้ำมันสมาสิอยู่ได้นี่ สวยป่านนี้มันก็ห้องดินตายอยู่มันบ่อาบน้ำเฮ็ดจังได ไปก่อนพี่น้องมื้อนี้มาอาบน้ำน้ำยายจะได้เย็นๆเนาะบรรยากาศ สำหรับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำก่อนมามึงหูให้ได้ไว้หมอว่าซั่น
ต้องยายกินลองท่าแล้วก็ จะมาพัก
โอ้ย
โดนตัวพักอยู่อีก
เอ้ย
เอา
หมอบอกอุปกรณ์บ่มี
ไปเอาลงนี่ดี ทางลงนี่ดี
ไปเอาลงยี่ดีแพมเพิร์สด้วยนั่น ไปเก็บลง
ตามลงนี่ดี
มาให้ลูกดีๆเลย
มันบ่ดีมันสิออกแล้วนะ ถุงดำบ่ได้ท่านได้เต็มอีหยังแม่เขาเก่ามาเมื่อเช้านี่
สวัสดีค่ะ ที่ละคันอยากอาย ย้อนลงงามๆ
ไม่เห็นเล็บอยู่
ย้อนลงงาม
ๆ ได้เล็บยาว
ย้อนลงงามๆ
ตัดให้กูได้ไหม เล็บกูยาว
<laughs> ไปตัดเล็บให้ลาว ลาวบอกไป
เอาอันนี้นะ
ไป
จ๋าเนี่ย
เออ ไปเฮ็ด
เล็บนะแม่จ๋าเนี่ย
เอาบอกอันหนึ่งแล้วฮอดอันหนึ่งพุ้นเด้
เอามาเอาของลาวนี่ตัดให้ลาวนะ
แม่ว่าอยากตัดเล็บเรา
ไปตัด
เราบ่มีเล็บ ยาย เราบ่มีเล็บให้ตัดแล้ว แต่ว่ามันเป็นเนื้อที่ขึ้นมาซื่อๆ แล้วมันแข็งมัน
มันแข็ง ไปก่อน ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็คลิปที่ผ่านมารอติดตามคลิปต่อไป ไปก่อน กราบสวัสดีจ้า